พี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดหมูผัดขิง หมูผัดขิง เดี๋ยวตอนนี้เอาหมูลงไปคั่วกับขิงนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล ผงชูรสลงไป แล้วก็ผัด ผัดท่าให้มันสุกครับพี่น้อง บัดทีนี้ มื้อนี้คิดอยากบักเขือยาวนำครับ ใส่บักเขือยาวเข้าไปลองเบิ่ง ผัดขิงบักเขือยาว นี่ครับ เพิ่มสีสันเรา แล้วแต่มัก เดี๋ยวให้มันบักเขือสุกก่อนเด้อ เอาเสิร์ฟบัดทีนี้ โอเคครับพี่น้อง แล้วล่ะครับพี่น้อง ผัดขิง ผัดขิงใส่หมู ใส่บักเขือ ส่วนมากผมเน้นบักเขือมาพี่เบิด อย่าสิแปลกใจครับพี่น้อง นี่ครับ หมูอยู่ในนี้เบิดในกระทะ นี่ครับพี่น้อง ไปไปกินกันเรา